แล้วก็ขับร้องโดยมวลไพรเพชรชัยภูมิตอนนี้เขาเรียกว่าย้อนยุคก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้ร้องนานเป็นสี่สิบปีแล้วเนี่ย อืมโอ้นานจริงๆครับไม่ได้ร้องนาน ครับมาเห็นเพลงก็เคยร้องแล้วก็อยากจะร้องเนาะ ครับ ถือว่าเป็นเสียงนกเสียงกาก็แล้วกันนะครับผม ทำนองว่าอย่างนี้ครับเพลงนี้ ขอฝากเสียงเพลง กล่อมบรรเลงให้แฟนเพลงหายเศร้า จากนักร้องคนจนเจ้าเก่า แฟนหนุ่มสาว จง สงสาร อ้อมอกแฟน แฟน เป็นห่วงแสนแฟนเพลงทุกท่าน แฟนหญิงแฟนชายที่ผมได้พบผ่าน ชื่นบาน สำราญในหัวใจ โอ้ ว่ามิตรเพลง ผมบรรเลงขอมิตรเพลงอย่านาย ไม่เกลียดไม่ชังผิดพลั้งจงให้อภัย มิตรเพลงทั้งหลายต่างก็ใจดี ดี ลาก่อนแฟนเพลง จบบรรเลงขอแฟนเพลงจงสุขี หากมีงานวันหน้าพบกันอีกที แต่วันนี้ขอลาทีแฟน แฟน ครับจบไปแล้วไม่รู้ว่ากี่นาทีกันแน่เนาะเอาค่อยตัดเป็น คลิปสั้นก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงนอนหลับฝันดีนะครับ